ลิ่มเลือดอุดตัน ลิ่มเลือดเลือดอุดตัน ลิ่มเลือด它是血块อุดตัน它是阻塞ลิ่มเลือดอุดตัน血栓ลิ่มเลือดอุดตัน หลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือด หลอด หลอด它是管หลอดเลือด是血管หัวใจ它是心脏ตีบตีบ它是缩小หลอดเลือดหัวใจตีบ心肌梗塞หลอดเลือดหัวใจตีบ心肌梗塞เส้นเลือดอุดตันเส้นเลือด它是也是血管เส้นเลือดเส้นเลือด跟หลอดเลือด它都是血管หลอดเลือดเส้นเลือด都是血管อุดตัน它是阻塞เส้นเลือดอุดตัน血管阻塞ขาปวดชาขา是脚ปวด是痛ชา是麻ขาปวดชา脚酸麻โรคโลหิตจางโรคโลหิตจางโรค是病โลหิต它也是血โลหิต是血จางจาง它是变淡变浅的叫做จางจางโรคโลหิตจาง贫血โรคโรโรคโลหิตจางโรคโลหิตจาง贫血เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือด是血块เม็ดเลือดเม็ดเลือด血块ขาว是白เม็ดเลือดขาว白血球เลือดกับโลหิตโลหิต它比较它是血的正式เลือด它是白话โลหิต它也是血เลือด也是血โลหิต它是正式เลือด它是白话บริจาคเลือดบริจาคบริจาค是捐捐东西的捐บริจาคเลือด捐血บริจาคโลหิต捐血บริจาคเลือดบริจาคเลือดบริจาคโลหิตบริจาคเลือด捐血บริจาคโลหิต捐血ขาดเลือดขาดเลือด缺血ขาด它是缺在这边它是缺ขาดเลือด缺血ขาดเลือดขาดเลือด缺血ขาดเลือด